สนับสนุนโดย IUX Markets สมัครตอนนี้รับโบนัสฟรี $30 สวัสดีค่ะ พบกับการวิเคราะห์ทองคำนะคะ จากเพจ hengforex95 ค่ะ ซึ่งสนับสนุนโดยโบรกเกอร์ IUX Market ค่ะ เป็นโบรกเกอร์ที่ได้มาตรฐานในระดับสากลนะคะ แล้วก็มีใบอนุญาตถึง 3 ใบด้วยกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังมองหาโบรกเกอร์เทรดทองคำนะคะ IUX Market ค่ะ ก็มี spread ทองคำคงที่อยู่ที่ 0.5 pip นะคะ ซึ่งจัดว่าต่ำมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกบัญชีของที่นี่นะคะ จะเป็นบัญชี swap ฟรีค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนของราคาทองคำวันนี้กันบ้างค่ะ เปิดตลาดมาวันจันทร์นะคะ ราคาทองคำก็ได้ปรับตัวขึ้นมาสู่ระดับโซนแนวต้านสำคัญแล้วนะคะ 2,437 ค่ะ ถึงระดับ 2,448 นะคะ ก็ถ้าราคาทองคำนะคะ ไม่สามารถทะลุระดับราคา 2,448 ได้นะคะ ก็คาดว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลดลงค่ะ ซึ่งถ้าดูจากดอลลาร์นะคะ วันนี้ดอลลาร์ก็มาสู่โซนแนวรับสำคัญแล้วนะคะ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำนะคะ ปรับตัวลดลงได้นะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ซึ่งมีความผันผวนค่อนข้างสูงค่ะ การวิเคราะห์ของเรานะคะ ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์แนวโน้มนะคะ ไม่ใช่มาบ่งชี้ให้คุณซื้อขายนะคะ การที่คุณจะเข้าซื้อขายนะ คุณจะต้องวิเคราะห์ด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นเพียงแนวโน้มของราคาทองคำค่ะ ที่เรานำมาวิเคราะห์ให้ดูนะคะ ซึ่งเอาไปไว้ใช้ในการตัดสินใจของคุณนะคะ ค่ะ ก็คาดว่าราคาทองคำอาจมีโอกาสปรับตัวลดลงได้ค่ะและในส่วนของเพื่อนๆที่ชอบสัญญาณเทรดระยะสั้นนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดตามเราได้นะคะ ผ่านทางแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เราก็จะมีการโพสต์สัญญาณเทรดหรือไอเดียแนวทางการเทรดระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะคะ ก็สามารถติดตามเราได้ผ่านแพลตฟอร์มทาง X นะคะ ซึ่งเราก็มีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถคลิกลิงก์เข้ามาติดตามกันได้ค่ะ